คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA Summer League ของสหรัฐอเมริกาครับ การพบกันระหว่างพ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดดวลกับพญากวาง Milwaukee Bucks โดยผลงานเกมล่าสุดของวอชิงตันวิซาร์ดครับสามารถปราบ Sacramento Kings จอมราชันได้ เจ็ดสิบสาม ต่อ หกสิบเก้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นจูเลียสเบอร์นาร์ดครับมี ยี่สิบ แต้ม ห้า รีบาวด์ครับการ์ดตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เสริมด้วยทางด้านเทเลอร์ฟังครับเป็นฟอร์เวิร์ดของทีม สิบสอง แต้ม สี่ รีบาวด์ส่วนเคชอนจอชครับมี สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์สุดท้ายวิซาร์ดเอาชนะไปได้แบบหวุดหวิดในช่วงท้ายเกมครับ ส่วนผลงานของ Milwaukee Bucks ครับก็เรียกได้ว่ายังหาชัยชนะเกมแรกไม่เจอครับแพ้มา สี่ เกมรวด เกมล่าสุดก็พ่ายแพ้กับพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns เก้าสิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบห้า แพ้ไปถึง ยี่สิบห้า คะแนนครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับยังเป็นเดอะแบกของทีมอย่างคริสลิวิงสตันครับ ยี่สิบ แต้ม แปด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์เสริมด้วยไทไทวอชิงตันครับ สิบเจ็ด แต้ม สาม แอสซิสต์ส่วนเกมในวันนั้นครับผู้เล่นที่เล่นไม่ออกของ Milwaukee Bucks เป็นมาจอนบัวแชมครับมีแค่ สาม แต้มเท่านั้นจากการลงเล่น ยี่สิบ นาที และนี่ก็เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ Milwaukee Bucks แพ้ขาดลอยครับ เราไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ของทั้ง สอง ทีมครับ ฝั่งวอชิงตันวิซาร์ดพ่อมดวันนี้นะฮะ point guard เป็นตัวหลักอย่างคาลตันคาริงตันครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเล่นดีครับดวลกับไทไทวอชิงตันจูเนียร์ตำแหน่งนี้ทางด้านคาลตันคาริงตันเหนือกว่า ส่วน shooting guard ครับพ่อมดวอชิงตันวิซาร์ดส่งจูเลียสเบอร์นาร์ดนะฮะดวลกับอันเดรแจ็กสันจูเนียร์ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันครับเนื่องจากดีกรีของอันเดรแจ็กสันจูเนียร์ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับถ้าเทียบดาวรุ่งด้วยกัน ส่วน small forward ครับเคชอนจอชจะได้ดวลกับมาจอนบัวแชมครับเกมนี้ต้องงัดฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้ครับไม่งั้นบัคโอกาสชนะน้อยจริงๆครับ ส่วนทางด้านตำแหน่ง power forward ครับยังคงใช้จัสตินเชมแพกนีครับดวลกับคริสลิวิงสตันตำแหน่งนี้ถ้าดูฟอร์มแค่ช่วงหลังๆก็เป็นคริสลิวิงสตันที่โดดเด่นกว่า เอาละฮะไปกันต่อที่ตำแหน่งเซนเตอร์คุมวงในครับวิซาร์ดเป็นอเล็กซานเดอร์ซาครับดวลกับเอบูบัตจี้ครับตำแหน่งนี้ผมมองว่าอเล็กซานเดอร์ซาดูดีกว่าเล็กน้อย ไปประมวลดูผู้เล่นทุกคนกันอีกครั้งครับโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงที่น่าจะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก ทางด้านวอชิงตันวิซาร์ดประกอบไปด้วยคาลตันคาริงตัน จูเลียสเบอร์นาร์ด เคชอนจอชครับ จัสตินแชมแพกนีครับ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ซา ส่วน Milwaukee Bucks ครับยังหาชัยชนะไม่เจอนะฮะ และนี้ประกอบไปด้วยไทไทวอชิงตันจูเนียร์ อันเดรแจ็กสันจูเนียร์ครับ มาจอนบัวแชมคริสลิวิงสตัน และอาบุยบัตจี้ครับ โดยวิสาชนะ สอง แพ้ สอง ครับ ส่วน Milwaukee Bucks ชนะ ศูนย์ แพ้ สี่ ครับ ก็เรียกได้ว่าเกมนี้ก็เป็นโอกาสเดียวของ Milwaukee Bucks ครับที่จะหาชัยชนะได้ในการเล่นซัมเมอร์ลีก โดย Head to Head ครับจับคู่ MATCHUP วันนี้ผมจับหยิบยกทางด้านคาลตันคาริงตันครับโดดเด่นที่สุดของวิสาดครับ สิบหกจุดห้า แต้มต่อเกมในการเล่นซัมเมอร์ลีกต้องดวลกับทางด้านคริสลิวิงสตันครับนี่ก็โดดเด่นที่สุดของ Milwaukee Bucks ครับค่าเฉลี่ยการทำแต้มอยู่ที่ สิบห้าจุดสาม แต้มต่อเกมใน NBA Summer League ครับเปอร์เซ็นต์ field goal สูงลิ่วอยู่ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ field goal และทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกได้ว่าโมเมนตัมของ Milwaukee Bucks ครับค่อนข้างแย่สุดๆครับเกมนี้น่าจะเป็นโอกาสเดียวครับของ Milwaukee Bucks ที่จะเก็บชัยชนะได้นะฮะในการเล่น NBA Summer League ครับแม้ฟอร์มภาพรวมจะดูเป็นรองวอชิงตันวิสาดมากอยู่ก็ตามครับเกมนี้ก็ยังคิดว่า Milwaukee Bucks ครับผู้เล่นทุกคนน่าจะช่วยกันแบบเต็มที่ครับเพื่อรักษาหน้าของทีมไว้ครับถ้าแพ้คงไม่เกิน สี่จุดห้า คะแนนครับดีไม่ดี Milwaukee Bucks ชนะเกมนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ